สวัสดีค่ะมากินข้าวแกงเผ็ดหน่อไม้กันนะคะ วันนี้ก็หน่อไม้ไก่นะคะ แล้วก็มาพูดคุยกันนะคะ ก็มีขนมต้มนะคะ ขนมต้มนะคะแบบนี้นะคะเขาก็จะมีน้ำตาลนะคะ เราก็กินในถุงนี่แหละ แล้วเราก็เดี๋ยวเราเทน้ำตาลใส่นี่ไปนะคะ แล้วเราก็พูดคุยค่ะ พูดคุยกันนะ พูดคุยกันเรื่อง ความรักความสามัคคีต่อประเทศนะคะ สมัยนี้ก็มีแต่คนเห็นแก่ตัวเยอะนะ นี่ค่ะแล้วก็เอาขนมไว้ไว้ตรงนี้ก่อนนะ นี่นะคะเอาไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีกระบอกเล็กๆนี่ใส่ คนเราเห็นแก่ตัวนะคะ ไม่ค่อยเห็นแก่ประเทศเนาะ จะจะขายประเทศอย่างเดียวนะคะ รวยมันก็เอาไปไม่ได้นะ คนรวย เวลารวยจะเอาเงินไปที่ไหนได้ไม่ได้ค่ะ อันนี้เราก็ กินไปด้วยพูดไปด้วยนะคะ อันนี้เราราดทีเดียวนะคะ ให้แฉะๆเลยค่ะ แฉะโรยน้ำปลานะคะ ไปนิดหน่อย ก็อร่อยเต็มที่แล้ว นี่ค่ะ อร่อยด้วยกันค่ะ อืม ราดจานเดียวก็จบนะคะ ข้าวราดจานเดียวแกงเผ็ดขนมต้ม ก็อร่อยนะคะ ตอนนี้ก็ดูข่าวนะคะ จากการเมืองหรืออะไรก็แต่นะคะ เห็นแก่ตัวนะคะ หวังแต่สิ่งที่แบบว่าขายประเทศได้ก็ขายประเทศนะ ขายประเทศตัวเอง ตัวเองก็เอาไปไม่ได้นะ เอาไปไม่ได้ก็ขายแล้วเวลาตายเอาไปได้เอาไปไม่ได้ค่ะพวกนี้ อร่อยค่ะ อืม ชอบกินข้าวราดแบบนี้ค่ะ ราดเหมือนคล้ายๆกิน ขนมจีนนะคะ นี่อร่อย กินไปพูดไปนะคะ เสียงพัดลมดังหน่อยนะคะ ร้อน เมื่อเช้าฝนตก จะไม่หนัก ไปใส่บาตรมานะคะ ไม่หนัก ปล่อยๆดีก็ติดร่มไปด้วยค่ะ นี่อร่อยมากข้าว ชอบกินราดแบบนี้จริงๆนะคะ มันแบบว่าถ้าหลายๆอย่างต้องอันนู้นอันนี้ราดจบเลยกินทีเดียวจบ บางทีเราเราดูการเมืองเราก็ปวดหัวนะคะ คนเห็นแก่ตัวเยอะ ขายประเทศตัวเองก็ยอมขาย แต่คนไทยเราไม่สามัคคีกันนะคะ ทุกคนเลยนะคะ พอเห็นประเทศ ว่ามันจะมีอันเป็นไปคนไทยประชาชนช่วยกัน ช่วยกันต่อต้าน นี่แหละค่ะ เวลาวิกฤตหรือไงก็เราต้องช่วยกัน ถ้า ไม่มีอะไรแล้ว เราก็มาทะเลาะกันเหมือนเดิม นี่แหละชีวิตคนไทย เขาพูดถึงว่าความกตัญญูนะคะ ไปทำงานที่ไหนเราก็มีความเจริญรุ่งเรือง ถ้าคนมีประเทศอะไรที่มีความกตัญญูนะคะ ที่เขาเคยดูแลให้นะ ถ้ายังคิดแบบนี้นะคะ ประเทศตัวเองก็ไม่มีความเจริญรุ่งเรือง เขาเรียกว่าความเห็นแก่ตัวของตัวเองนะคะ มันไม่มีอะไรดีขึ้นมาหรอก เขาเรียกว่ากินบ่นไปด้วย ยิ่งดูข่าวน้ำท่วมเนี่ย โอ้โห สงสาร หรือถ้าเป็นตัวเราเองนะเราว่ายน้ำไม่เป็นด้วย เคยคิดนะคะ ว่าทุกคนน่าจะมีเสื้อเสื้อนะคะ ชูชีพนะคะ ไว้ที่บ้านสำหรับคนที่ว่ายไม่เป็นนะคะ พอเห็นน้ำมารีบเอาเสื้อใส่ใกล้ๆหน่อยปุ๊บ มันก็ยังพอพอบรรเทาป้องกันได้ค่ะ ถ้าคนว่ายน้ำไม่เป็น แต่มันกลัวตรงที่ว่าคนที่เป็นตะคริวขานะคะ ตะคริวอะเรียกเป็นบ่อยนะคะ ถ้าโดนน้ำเย็นๆเป็นตะคริวแล้วนะคะ มันอันตรายด้วย นี่แหละค่ะ ไปไหนนะคะ ทางน้ำไม่ค่อยไม่ค่อยไปเท่าไหร่นะคะ ทางบกก็ยังอันตราย ทางน้ำว่ายไม่เป็นยิ่งหนักเลย มากินกันได้เลยจ้าจะหมดแล้วนะคะ อร่อยค่ะ ข้าวราดแล้วคลุกกันไป คลุก กินข้าว ข้าวราด ตัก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  มันก็อร่อยนะคะ อย่างเดียวนี่ทำให้อร่อย กินแล้วรสอร่อยไอ้เนี่ย น้ำปลาไม่ น้ำปลาหยดทองนี่จะไม่เค็ม หยดนิดนึงก็อร่อยแบบไม่เค็ม กลมกล่อม อือหือ หน่อไม้นี่จะอ่อนนะคะแกงเผ็ดแกงเผ็ดปัดไก่หน่อไม้ เรื่องนะคะสิบบาท ขนมต้ม โรยด้วยน้ำตาลทรายมีงา อร่อยอร่อย ลองชิมอันนี้ดู อันนี้ขนมต้ม ขนมต้มค่ะ อืมอร่อย ใส่มะพร้าวอ่อนโรย ใส่งา เด็กอร่อยมาก กินกินข้าวราดแล้วไปกินขนม มันเท่ากับสองรสชาติ คนเราถ้าหิวข้าวหิวข้าวเราจะตักข้าวเยอะใช่ไหม เวลาเราตักข้าวเยอะปุ๊บกินไม่หมดอ่า เพราะมันหิวมาก นี่อร่อย ขนมต้มนี่มันทำไม่ไม่ยากนะคะ ถ้าเป็นไส้มะพร้าวนะคะ แล้วก็ใช้แป้งผสม ปั้นปั้น ตัวลอยขึ้นมาก็หมายถึงก็ ใช้ได้แล้ว เป็นแป้งแล้วก็มาห่อ หมดแล้วข้าว เหลือนิดเดียวเองนะคะ ที่หิวมากทำงานตั้งแต่เช้า ไม่ได้กินข้าวเพิ่งจะไปกินข้าวนี่ค่ะ เพิ่งจะไปกินข้าวนี่เองค่ะโอเคนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขค่ะเดินทางไปไหนขอให้พบแต่สิ่งที่ดีค่ะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ